อ้าวไปอัปเดตนครนนท์กันหน่อยนะฮะ เพราะว่ามีหลายโครงการมากเลย
ค่ะ
แล้วก็อินเทรนด์ด้วยนะ พวกทำโครงการเมืองคาร์บอนต่ำนะฮะไปพัฒนาครูนะปลูกชุมชนรักการอ่านมีอีกหลายเรื่องเลย ติดตามจาก สกู๊ปพิเศษนี้เลยครับ
นายมาชัยไพศาลธนสมบัติ ปลัดเทศบาลนครนนทบุรี เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ และการขอรับรองการลดก๊าซเรือนกระจก โครงการนครนนท์สู่เมืองคาร์บอนต่ำ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธี โดยเทศบาลนครนนทบุรี จัดทำโครงการนครนนท์สู่เมืองคาร์บอนต่ำ โดยการอบรมในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้การใช้โปรแกรมคำนวณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และการขอรับรองการลดก๊าซเรือนกระจก โดยได้รับการสนับสนุนวิทยากร จากสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ หก นายสราวุธธรรมแสง รองปลัดเทศบาลนครนนทบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการยกระดับคุณภาพศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในหัวข้อ การส่งเสริมกิจกรรมทางกายในเด็กปฐมวัย มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ และสามารถจัดกิจกรรมทางกายให้กับเด็กในชั้นเรียนได้อย่างเหมาะสมตามวัย โดยมีกลุ่มเป้าหมาย คือพนักงานครู ผู้ดูแลเด็ก และผู้ที่เกี่ยวข้องในการจัดการศึกษาระดับปฐมวัยและได้รับเกียรติจากกลุ่มกิจกรรมทางกายมารดาและเด็กปฐมวัย กองกิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพกรมอนามัย มาเป็นวิทยากรให้ความรู้และฝึกปฏิบัติแก่ผู้เข้ารับการอบรม นางสุริรัตน์กนาพันธ์ รองปลัดเทศบาลนครนนทบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมชุมชนรักการอ่านทั้งนี้การอ่านเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาบุคคล ช่วยให้เกิดความงอกงามทางความคิดและสติปัญญา เกิดความรู้ใหม่ๆ ที่จะช่วยให้การดำเนินชีวิตอยู่รอดปลอดภัยและมีความสุข ปัจจุบันสื่อด้านต่างๆ เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันมาก จนเวลาการอ่านได้หายไปการส่งเสริมการอ่านจะทำให้เกิดความพร้อมในการอ่าน มีความกระตือรือร้น และจูงใจให้เกิดการอ่านหนังสือ เทศบาลนครนนทบุรีจึงได้จัดโครงการนี้ขึ้น เพื่อส่งเสริมและปลูกฝังให้เยาวชน และประชาชนในชุมชนมีนิสัยรักการอ่าน สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครนนทบุรี ดำเนินการล็อกท่อระบายน้ำ และฉีดล้างทำความสะอาดทางเท้า บริเวณด้านหน้าตลาดสดเทศบาลนครนนทบุรี ถนนประชาราษฎร์ และถนนพิบูลสงคราม พร้อมกันนี้ยังได้ดำเนินการขุดลอกคลองบางตะนาวศรี เพื่อให้น้ำในชุมชนบริเวณกลางซอยสิริชัยระบายดีขึ้น และยังเป็นการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่อีกด้วย สำนักช่างเทศบาลนครนนทบุรีดำเนินการเปิดบานประตูระบายน้ำพร้อมเร่งระบายน้ำบริเวณหน้าโรงงานปรับปรุงประชานิเวศสามเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่และเตรียมความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามมาตรการเร่งระบายน้ำและป้องกันน้ำท่วมขังในช่วงฤดูฝนนี้ เทศบาลนครนนทบุรีเปิดรับสมัครแข่งขันวอลเลย์บอลนครนนท์ทัวร์นาเมนต์ณศูนย์เยาวชนเฉลิมพระเกียรติเทศบาลนครนนทบุรีสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กองการท่องเที่ยวและกีฬา